ในมาตรา เจ็ดสิบ เนี่ยมันเป็นเรื่องการคัดเลือกแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจตั้งแต่ผบ.ตร.ลงมา ในส่วนที่ของผมสงวนไว้ก็คือการแต่งตั้งข้าราชการ ดำรงตำแหน่งตามมาตรา หกสิบเก้า วรรคหนึ่ง คือตำแหน่งผบ.ตร.นะครับ ซึ่งผมเห็นว่าเราเอาแค่รัฐธรรมนูญก็พอคือต้องให้เป็นผู้มีคุณสมบัติโดยเฉพาะยึดหลักอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันตามที่เสนอ วันนี้เราแบ่งสายงานตำรวจเนี่ยออกเป็นห้าสายงาน แล้วคนที่ไม่เคยเป็นตำรวจ ไม่ได้เคยทำงานตำรวจก็อาจจะมองว่าตำรวจจะต้องมีแค่งานสืบสวนสอบสวน หรืองานป้องกันปราบปรามเท่านั้น ผมไม่อยากให้พอเราเขียนล็อกไว้เช่นนี้ คนที่จะไปเป็นผบ.ตร.โดยให้คำนึงถึงก็จะคำนึงถึงอย่างเดียว จะไม่มองไม่เห็นคนกลุ่มอื่น ต้องให้ยึดสองหลักก็คือหลักอาวุโส กับหลักความรู้ความสามารถประกอบกัน ประการที่หนึ่งเป็นเพราะรัฐธรรมนูญ ประการที่สองเนี่ย เป็นเรื่องของดัชนีในการจะวัด เรื่องอาวุโสเนี่ยถ้าได้มองให้ดีเนี่ย ก็เหมือนว่าผลดีของอาวุโส ยิ่งรับราชการมานาน ยิ่งมีความรู้ความสามารถประสบการณ์สูงขึ้น แต่ผลเสียของความอาวุโสก็คือ ยิ่งรับราชการมานาน บางคนนะครับ ยิ่งลดแรงลง บางคนยิ่งลดความริเริ่มสร้างสรรค์ ยิ่งลดความรับผิดชอบ บางคนทำตัวแค่ เซ็น ผ่านงานเท่านั้น เหรียญมีสองด้านเสมอ ผมจึงอยากให้ประกอบกับเรื่องความรู้ความสามารถ ประวัติการรับราชการ เป็นประสบการณ์ในอดีต การเล่าเรียน ความสามารถในเชิงปฏิบัติ ความเชี่ยวชาญ และผลการประเมินการปฏิบัติงาน สิ่งนี้ ไม่เฉพาะตำแหน่งผบ.ตร.เราควรล็อกไว้ทุกตำแหน่ง ท่านอย่าไปกำหนดเลยว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอาวุโสหมด เราเปิดโอกาสให้สังคมครับ วันนี้ ซี อี โอ ของเอกชนเนี่ยอายุบางทีไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะฮะ แล้วจุดเริ่มต้นของตำรวจก็คือจะต้องมีหลักประกันเรื่องการที่จะได้ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีก็คงหนีไม่พ้นสององค์ประกอบคือเป็นผู้มีความอาวุโสและเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ
อนุญาตให้พันเอกทวีสอดส่องได้อภิปรายอีกท่านหนึ่งครับขอเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ในฐานะ กรรมาธิการ ต้องกราบขอบคุณท่านประธานครับเพิ่นลงมาจากห้องกรรมาธิการงบประมาณครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุที่ผมต้องกราบเรียน ในมาตรา เจ็ดสิบ เนี่ย เพราะเป็นเป็นเรื่องการคัดเลือกแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจ ตั้งแต่ผบ.ตร.ลงมา ที่ผมคิดว่า มีความสำคัญ และผมก็ต้องอยากจะให้มีการบันทึกไว้ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นหลักประกัน เบื้องต้น สำหรับข้าราชการตำรวจและประชาชน ที่จะ ได้รับความยุติธรรมจากการแต่งตั้ง ที่ผมขอสงวนก็คือ ใน มาตรา เจ็ดสิบ นี่ครับ กรณี ในส่วนที่ของผมสงวนไว้ก็คือ การแต่งตั้งข้าราชการ ดำรงตำแหน่ง ตามมาตรา หกสิบเก้า วรรคหนึ่ง คือตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ยครับ ซึ่งผมเห็นว่า เราเอาแค่รัฐธรรมนูญก็พอคือต้อง ให้ เป็นผู้มีคุณสมบัติโดยเฉพาะยึดหลักอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันตามที่เสนอ เหตุที่ผมกลับเรียนเช่นนี้เพราะว่า วันนี้เราแบ่งสายงานตำรวจเนี่ยออกเป็นห้าสายงาน และสายงานตำรวจแต่ละสายงาน ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน แล้วคนที่ไม่เคยเป็นตำรวจ หรือคนที่ไม่ได้เคยทำงานตำรวจก็อาจจะมองว่าตำรวจจะต้อง มีแค่งานสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปรามเท่านั้น ในความจริงๆนั้น การเป็นผู้ค้นหาความจริง ในหน้าที่ของตำรวจนะหนึ่ง หนีไม่พ้นต้องมีเทคนิคในเรื่องการสืบสวนสอบสวนซึ่งเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่ง สอง ต้องมีเทคนิคหรือมีความรู้ทางด้านฟอเรนสิกหรือทางด้านการพิสูจน์หลักฐานหรือทางเทคนิค ที่อยู่ในกลุ่มสายงาน อันที่สามซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ต้องมีเข้าใจเรื่องกระบวนการของกฎหมาย และก็สิทธิมนุษยชนและการคุ้มครองสิทธิ์ ซึ่งผมไม่อยากให้ พอเราเขียนล็อกไว้เช่นนี้คนที่จะไปเป็นผบ.ตร.โดยให้คำนึงถึงก็จะคำนึงถึงอย่างเดียวจะไม่มองไม่เห็นคนกลุ่มอื่น อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากให้กราบเรียน อยากให้ปรากฏไว้ว่าเพื่อจะเปิดโอกาสให้ข้าราชการตำรวจที่มีความรู้ความสามารถเนี่ย เข้ามาเป็นผู้นำของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประการที่สองที่ผม ต้องให้ยึดสองหลักก็คือหลักอาวุโส กับหลักความรู้ความสามารถประกอบกัน ประการที่หนึ่งเป็นเพราะรัฐธรรมนูญ ประการที่สองเนี่ย เป็นเรื่องของดัชนี ในการจะวัดเรื่องอาวุโสเนี่ยถ้าได้มองให้ดีเนี่ย ก็เหมือนว่าผลดีของอาวุโส ยิ่งรับราชการมานาน ยิ่งมีความรู้ความสามารถประสบการณ์สูงขึ้น ยิ่งมีการวินิจฉัยสั่งการดีขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รวมทั้งทำงานร่วมกับบุคคลอื่นอย่างคล่องแคล่วขึ้น นี่คือความอาวุโส แต่ผลเสียของความอาวุโสก็คือ ยิ่งรับราชการมานาน บางคนนะครับ ยิ่งลดแรงลง นะ บางคนยิ่งลดความกระตือรือร้นในการทำงาน บางคน ยิ่งลดความริเริ่มสร้างสรรค์ บางคน ยิ่งลดความสนใจในงาน กลับเป็นความสนใจ เกี่ยวกับ ตัวเองมากเกินไปก็มี และบางคนเนี่ย ยิ่งลดความรับผิดชอบ บางคนทำตัวแค่ เซ็น ผ่านงานเท่านั้น คือ เหรียญมีสองด้านเสมอ ผมจึงอยากให้ประกอบกับเรื่องความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถผมไปเขียนอยู่ในมาตราหนึ่งที่แปลไว้ ก็คือต้องให้คำนึงถึงประวัติการรับราชการ สิ่งที่สะสมมาเป็นประสบการณ์ในอดีต การเล่าเรียน ความสามารถในเชิงปฏิบัติ ความเชี่ยวชาญ และผลการประเมินการปฏิบัติงาน คำพูดต่างๆเนี่ยผมก็พยายาม ค้นหาจากการวิจัยและจากพจนานุกรม ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งนี้ ไม่เฉพาะตำแหน่งผบตร เราควรล็อกไว้ทุกตำแหน่ง ท่านอย่าไปกำหนดเลยว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอาวุโสหมด เราเปิดโอกาสให้สังคมครับ วันนี้ ซี อี โอ ของเอกชนเนี่ยอายุบางทีไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะฮะ เวลาเราไปประชุม ผมจึงคิดว่าตำรวจ เป็นหน่วยงานที่ต้องอยู่กับสังคม และจะต้องมี มีสิ่งที่ต้องมีภาวะผู้นำก็คือตำแหน่งที่จะได้ถูกแต่งตั้ง และจุดเริ่มต้นของตำรวจก็คือจะต้องมีหลักประกันเรื่องการที่จะได้ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีก็คงหนีไม่พ้นสององค์ประกอบคือเป็นผู้มีความอาวุโสและเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ผมจึงอยากจะขอสงวนคำแปรยติ ในมาตรา เจ็ดสิบ ไว้ และอย่างน้อยที่สุดก็จะได้เป็นการบันทึกไว้ครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ